สวัสดีนะครับ หมอโต๊ด915 Tarot นะครับ หมอโต๊ดก็ขอสวัสดีกับชาวธาตุดินทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามารับชม รับฟังช่องหมอโต๊ดและสนับสนุนและเป็นกำลังใจช่องกันนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปพลังงานในวันเวลาที่ไม่มีคุณเขาคิดอะไรอยู่ของชาวธาตุดินธาตุดินได้แก่ราศีกันย์ราศีพฤษภราศีมังกร ตั้งแต่วันที่ 21 ถึงวันที่ 31 มกราคมปี 2568 หมอโต๊ดอธิษฐานให้ดูได้ทั้งลัคนาและราศีเลยนะครับ หมอโต๊ดดูแบบโหราศาสตร์ไทยนะครับ วันที่เขาพิมพ์ไว้ใต้วิดีโอคลิปแล้ว พลังงานไพ่นี่เป็นพลังงานไพ่โดยรวมนะครับ คงไม่ตรงกับทุกท่าน ดูเป็นแนวทางดูเป็น guideline จะดีที่สุดนะครับ และไพ่นี้สามารถอ่านสลับกันได้ด้วยสิ่งดีๆก็เก็บไว้ สิ่งไม่ดีก็ทิ้งไปนะครับ ขอไพ่10ใบให้กับชาวธาตุดินกันย์พฤษภมังกรในวันเวลาที่ไม่มีคุณเขาคิดอะไรอยู่ ขอเช็คพลังงานในตัวตนของคุณก่อนนะครับ เป็นพลังงานไพ่เซลติคอสหมอโต๊ดอ่านตามพลังงานและหน้าไพ่ที่ขึ้นมานะครับ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์เทพเทวาของคนที่เข้ามารับชมรับฟัง ขอเปิดพลังงานในตัวตนของคุณมีใบแรกเป็นพลังงานไพ่3ดาบ ความผิดหวัง ความเศร้า ความเสียใจ มันเหมือนกับการที่เราผิดหวังและเสียใจกับการกระทำของคนคนหนึ่งที่ทำอะไรลับหลังกับเราไว้ก็ได้นะ หรือการที่เขาดึงคนอื่นเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ หรือเขาดึงคุณเข้าไปตกอยู่ในสถานการณ์ ความรักที่เป็นมือที่3มีพลังงานไพ่เดอะมูนความโหยหาความคิดถึงมีพลังงานการที่ยังลืมใครสักคนหนึ่งในความคิดของคุณไม่ได้ทำไมยังถึงยังลืมใครสักคนหนึ่งในความคิดไม่ได้ เพราะกับสิ่งที่ผ่านมาคุณเป็นคนที่ห่วงใยใครแล้วดูแลใครแล้ว คุณเป็นคนที่ทำเพื่อเขาเต็มที่ดูแลเต็มที่ หรือการที่คุณกับเขาเคยมีเป้าหมายเคยวางแบบแผน เคยวางอนาคตไว้ด้วยกัน หรือการในตอนเนี้ยคุณอาจจะถือไม้เท้าของคุณก้าวสู่ในเส้นทางเดิน ในสิ่งที่คุณวางแบบแผนในสิ่งที่คุณวางเป้าหมายให้กับตัวของคุณเอง Queen of Swords ราชินีสายลม ลมที่พัดผ่านก็เหมือนอุปสรรคที่ผ่านไปแล้วความพยายาม ความเด็ดเดี่ยว ความเข้มแข็ง โอกาสที่มีไว้ให้คนไขว่คว้า โอกาสที่มีไว้ให้คนเห็นคุณค่า ในโอกาสที่ให้ไปนะ ความเป็นผู้นำในตัวเองสูงนะครับ มีพลังงานไพ่ Knight of Pentacles เป็นไพ่ของการที่การกลับมานิ่ง หรือการกลับมาดูถึงสถานการณ์ กับสิ่งที่เราอาจจะกลับมานิ่งขึ้น ในสิ่งที่เราเคยผิดหวัง ในสิ่งที่เราเคยเสียใจ เรากลับมามองดูกับอดีตที่ผ่านมาของเราก็ได้นะ ในตอนนี้มันเหมือนกับการที่อดีตที่ยังอยู่ในความทรงจำที่มันยังลืมไม่ได้นะ มีพลังงานไพ่ The World การเรียนรู้ที่ไม่มีที่สิ้นสุดประสบการณ์แห่งการเติบโตขึ้น การที่มีประสบการณ์ที่บาดเจ็บ หรือการที่มีบาดแผลในหัวใจ มันยังมีความรู้สึกที่เจ็บปวดในความรู้สึกแต่คุณจะก้าวไปข้างหน้าคุณไม่มีวันที่จะถอยกลับไปแล้วก็ได้นะมีพลังงานการที่การเริ่มต้นการปรับเปลี่ยนการเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีขึ้นหรือสายใยแห่งความรักสายใยแห่งความผูกพันที่ยังตัดใครสักคนหนึ่งไม่ขาดมีไพ่ของเจ็ดดาบเป็นพลังงานไพ่การที่ในตอนนี้มีคนที่ร้อนรนมีคนที่กระวนกระวายมีคนที่ไม่ซื่อสัตย์กำลังแอบมองคุณอยู่ก็ได้นะในตอนนี้เขาเป็นฝ่ายที่เสียใจเขาเป็นฝ่ายที่เสียดายคุณอยู่นะครับ มีพลังงานไพ่ The Magician นะครับเป็นพลังงานไพ่คนที่มีเซนส์คนที่มีลางสังหรณ์คนที่เรียนรู้อะไรแล้วคุณเป็นคนที่เรียนรู้ได้เร็วได้ไวหรือการเรียนรู้ที่ไม่มีที่สิ้นสุดของคุณคุณเป็นคนที่รักการเรียนรู้เป็นพลังงานไพ่ดาวพุธความมีเสน่ห์ในเรื่องคำพูดคำจาของคุณนะครับการที่คุณอาจจะรู้ทุกเรื่องราวแห่งการกระทำของเขาคนนั้นแล้วก็ได้คุณอ่านความคิดของเขาได้คุณอ่านความรู้สึกของเขาได้คุณรู้สึกถึงความรู้สึกลึกๆของเขาในตอนนี้มีคนที่ยังคิดถึงคุณอยู่ด้วยก็ได้นะเพราะมีพลังงานให้ความคิดถึงความโหยหาในวันที่ไม่มีกันทำให้คนคนหนึ่งได้รู้แล้วว่าใครคือคนที่ทำเพื่อเขาที่สุดนะครับมีพลังงานไพ่10ดาบเป็นพลังงานไพ่เหนื่อยกับความพยายามกับสิ่งที่ผ่านมาทำเพื่อเขาเท่าไหร่แต่สิ่งที่ได้รับกลับมาคือความเจ็บปวดคือการกระทำของคนคนหนึ่งที่ทำให้เราเสียใจที่ทำให้เราผิดหวังนะครับมีพลังงานไพ่ความสงสัยว่าอะไรที่จะเกิดขึ้นไปในวันข้างหน้าของเราการพร้อมที่จะเผชิญหน้าการพร้อมที่จะผจญภัยหน้าผาแห่งการเปลี่ยนแปลงหยุดชั่วคราวก่อนการดำเนินการการวางแบบแผนที่ดีจะส่งผลถึงเป้าหมายอนาคตในวันข้างหน้าของคุณนะครับมีพลังงานไพ่ใน ดากัดการตื่นรู้การตื่นตัวความชัดเจนความหวังและความสุขในตัวของคุณเองนะมีพลังงานไพ่การพบเจอกับมิตรภาพดีๆในช่วงนี้ของคุณก็ได้นะครับเป็นพลังงานไพ่การที่ได้พบเจอกับมิตรภาพและการเรียนรู้การไว้วางใจกับใครสักคนหนึ่งนะมีพลังงานไพ่เซลติคอสพลังงานไพ่10ใบนะครับในวันเวลาที่ไม่มีคุณเขาคิดอะไรอยู่นะมีพลังงานการที่การเรียนรู้หรือเขาไปเรียนรู้กับโลกใหม่หรือการเรียนรู้กับคนใหม่มามันมีข้อเปรียบเทียบมันมีข้อชั่งใจในความคิดของเขาว่ากับสิ่งที่ผ่านมาหรือการที่ไปเรียนรู้มาใครคนนั้นของเขาเขาก็อาจจะไม่ได้ชัดเจนหรือการที่ไม่ได้ให้สถานะแก่เขาก็ได้เป็นฝ่ายเขาที่ไปทุ่มเทเท่าไหร่แต่สิ่งที่ได้รับกลับมาคือความว่างเปล่าคือความเจ็บปวดในวันนั้นที่อยู่กับคุณคุณเป็นคนที่วางแผนให้เขาทุกๆอย่างหรือการที่ปกป้องเขาทุกๆอย่างในวันที่ไม่มีคุณแล้วเหมือนเขาเสียทุกสิ่งทุกอย่างไปเสียโอกาสดีๆที่ได้อยู่กับคุณก็ได้นะเพราะมีพลังงานการเริ่มต้นการที่ในวันที่คุณนิ่งไปทำให้เขารู้สึกคิดถึงคนคนหนึ่งที่เคยดูแล คนคนหนึ่งที่เคยผูกพัน คนคนหนึ่งที่เคยทำเพื่อเขาที่สุดนะครับ ขอดูพลังงาน มีพลังงานไพ่ในตัวตนของ คนที่อยู่ในความรักในความสัมพันธ์มีชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูธาตุลมกุมตุลเมถุนธาตุดินกันพฤษภมังกรนะครับที่อยู่ในความรักในความสัมพันธ์นะขอดูพลังงานไพ่อดีตที่ผ่านมาของชาวธาตุดินก่อนนะครับ มีไพ่ของ5ดาบการเลิกราการหย่าร้างการมีทัศนคติที่ไม่ตรงกันมีเป็นฝ่ายเราที่เดินถอยเป็นฝ่ายเราที่พอแล้วกับการที่พยายามทำเพื่อใครสักคนหนึ่งแต่ใครคนนั้นไม่เคยเห็นคุณเห็นค่าในวันที่เราเดินถอยในวันที่เราเดินห่างคนที่มีอีโก้คนที่มีอารมณ์ร้อนหรือการที่มีคนที่เจ้าอารมณ์หรือคนที่มีฟอร์มเยอะฟอร์มมากเป็นฝ่ายเขาที่โหยหาเป็นฝ่ายเขาที่โดดเดี่ยวเป็นฝ่ายเขาที่ไม่เหลืออะไรเลยก็ได้นะมีพลังงานไพ่ใน3ถ้วยการตกอยู่ในสถานการณ์ความรักที่เป็นมือที่3หรือเขาไปพบเจอกับคนที่กินเที่ยวดื่มเล่นรักสนุกก็ได้นะมีพลังงานไพ่จัตติกชาวตุลลัคนาตุลนะเป็นพลังงานไพ่กฎแห่งความยุติธรรมยุติธรรมเสมอหรือในวันนี้เป็นฝ่ายเขาที่คิดถึงคำมั่นคำสัญญาคำผูกมัดที่เคยให้กับคุณไว้ในอดีตที่ผ่านมาในความทรงจำในความรู้สึกในคำมั่นคำสัญญามันยังอยู่ในความรู้สึกของเขาคนนั้นนะมีพลังงานไพ่3เหรียญมีคนที่อยากกลับมาพูดคุยมีคนที่อยากกลับมาพูดคุยการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงเพื่อคุณก็ได้นะมีพลังงานไพ่ Queen of Pentacles ราชินีถือเหรียญเป็นไพ่ของการที่มีความมั่นใจในตัวของคุณเองสูงในตอนเนี้ยคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ในตัวของคุณเองคุณเป็นคนที่อาจจะเคย support กับเขาในเรื่องการเงินดูแลเสื้อผ้าหน้าผมแก่เขาด้วยก็ได้นะการติดต่อการสื่อสารการพูดการคุยหรือคนอดีตที่ผ่านมาอยากส่งข้อความมาหาคุณขอโอกาสแห่งการเริ่มต้นกับคุณอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับมีพลังงานไพ่1 4 4ดาบความนิ่งนะครับเป็นพลังงานไพ่ The Magician มีไพ่ของ6ถ้วยนะ คนเก่าๆคนเดิมๆคิดถึงวันวานที่มันคงย้อนกลับไปไม่ได้นะสิ่งที่เขาทำผิดไปมีคนที่อยากกลับมาขอโทษในวันที่เขาอยากพบเจอและปรับความเข้าใจกับคุณการเรียนรู้การวนกลับการหวนคืนในวันที่สิ้นสุดมีคนที่อยากกลับมาเริ่มต้นกับคุณนะการเดินหน้า victory แห่งความสำเร็จเขาอยากกลับมามีอนาคตและความหวังและความฝันการเดินหน้ากับคุณอีกครั้งหนึ่งเขาอยากร่วมกับคุณในทุกเส้นทางเดินแห่งการกระทำด้วยกันนะการที่เหมือนกับการที่ได้เรียนรู้กับคุณในทุกๆวันอยากพบเจอกับคุณในทุกๆวันนะมีพลังงานไพ่ The High Priestess ความลับการปิดบังการซ่อนเร้นหรือการตกอยู่ในสถานการณ์ความรักที่เป็นรองเขาความหงุดหงิดความว้าวุ่นความกังวลใจของคนอดีตที่ผ่านมา The Lover ชาวเมถุนลัคนาเมถุนเป็นพลังงานไพ่ความมีเสน่ห์ดวงที่มีเสน่ห์ของคุณนะมีพลังงานไพ่8เหรียญเป็น6ดาบ กาลเวลาเป็นเครื่องเยียวยารักษาแผลใจที่ดีที่สุด กาลเวลาเป็นเครื่องคลี่คลายปัญหาไปในทิศทางที่ดีขึ้น มีพลังงานไพ่ The Star ชาวกุมภ์ลัคนากุมภ์ แสงดาวแห่งศรัทธาการกลับมามีศรัทธาในตัวคุณเอง คุณเป็นคนที่มีแสงแห่งความอบอุ่น อยู่กับใครแล้วคุณสร้างความสนุกสนาน คุณสร้างความอบอุ่น คุณสร้างรอยยิ้มให้กับคนรอบข้างของคุณนะ มีพลังงานไพ่ Wheel of Fortune กงล้อแห่งโชคชะตา วันเวลาเปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยนแปลงเสมอ โชคชะตาเปลี่ยนวันเวลาเปลี่ยนสิ่งดีๆกำลังที่จะเข้ามา ในสิ่งที่ผ่านมามีคนที่เปลี่ยนไป แต่ในวันที่เขาไปเรียนรู้มา ในวันเนี้ยมีคนที่จะกลับมาเหมือนเดิม อีกครั้งหนึ่งวันเวลาที่ผ่านทำให้คนคนหนึ่งที่ไปเรียนรู้ หรือไม่มีคุณเขาอยากกลับมาอยู่ในห้วงวันเวลาของคุณกับเขาทุกๆวันก็ได้นะ ในวันที่ไม่เคยสนใจ ในวันที่ไม่เคยแคร์สิ่งดีๆที่คุณมอบให้ ในวันที่เขากลับมาคิดได้ ในวันเวลาที่เขากลับมามองในความรู้สึกที่คุณเคยทุ่มเทให้กับเขา ในตอนเนี้ยมีคนที่จะกลับมาทุ่มเทกับคุณนะครับ มีพลังงานไพ่หนึ่งไม้เท้า การแอบสืบแอบส่องความดื้อความรั้นความเอาแต่ใจ หรือมีคนที่รู้ทุกเรื่องราวของคุณในตอนนี้อยู่ก็ได้ เพราะเขาเป็นฝ่ายที่แอบสืบแอบส่อง อยากทักทาย อยากติดต่อ อยากพูดคุย และอยากเคลียร์ใจกับคุณอีกครั้งหนึ่งนะ ขอดูพลังงานไพ่ ในปัจจุบันของชาวธาตุดินกันย์พฤษภมังกรนะครับ ขอดูพลังงานไพ่ในปัจจุบันของชาวธาตุดินนะครับ มีพลังงานไพ่ Queen of Wands ราชินีถือไม้เท้า คนที่มีความสามารถ คนที่มีความเก่ง คนที่มีความขยันในเรื่องการงาน คนที่ active ตัวเองอยู่อย่างเสมอ คุณอาจจะโฟกัสถึงเรื่องการงานความรับผิดชอบหน้าที่ของคุณมากกว่าในช่วงนี้ก็ได้นะ เพราะการที่ในตอนเนี้ยคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์หรือการที่ความมีความทะมัดทะแมงในเรื่องการงานของคุณ หรือการที่คุณทุ่มเทให้กับอะไรแล้ว คุณเป็นฝ่ายที่ทุ่มเทเต็มที่ เป็นฝ่ายที่เอาใจใส่เต็มที่ The Chariot กรกฎลัคนากรกฎ ต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลต่างภาษาต่างวัฒนธรรม หรือในวันที่คุณถอยห่าง มีคนที่ร้อนรนมีคนที่ร้อนใจ มีคนที่อยากเดินหน้า ก้าวไม้เท้าเป็นพลังงานให้คุณไม่อยากที่จะเสียใจอีก ไม่อยากที่จะผิดหวังอีก กับสิ่งที่ผ่านมาก็ได้นะ เพราะกับสิ่งที่ผ่านมาเป็นฝ่ายเราที่ห่วงใยเป็นฝ่ายเราที่รักเขามากกว่าที่เขารักเราก็ได้นะ มีพลังงานไพ่จัดเมนผลวิบากกรรม ผลแห่งการกระทำใครทำอะไรไว้ได้รับผลแห่งการกระทำแบบนั้นนะ หรือการตื่นรู้แห่งจิตวิญญาณการหลุดพ้น ในความรู้สึกสำหรับบางท่านอาจจะมีการที่ได้โอกาสแห่งการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆในตัวของเราเองการปลดปล่อยกับอดีตที่ผ่านมามันอาจจะปลดปล่อยยากแต่การที่เราปลดปล่อยกับอดีตที่ผ่านมาของเรามันอาจจะทำให้เราเข้มแข็งขึ้นในตอนนี้ก็ได้นะมีพลังงานไพ่5ดาบเป็นไพ่แห่งการเลิกราการหย่าร้างการมีทัศนคติที่ไม่ตรงกันหรือการที่มีคนที่คิดเยอะมีคนที่คิดมากในวันที่คุณถอยไปมีคนที่ได้รับบทเรียนที่เจ็บปวดของเขาแล้วก็ได้ในวันที่ไม่มีคนที่คอย อยู่เคียงข้างเขาก็ได้นะมีพลังงานไพ่ในตอนเนี้ย มี4ดาบเป็นไพ่แห่งการที่คุณนิ่งไปคุณอาจจะไม่ตามเขาเหมือนแต่ก่อนแล้วก็ได้แต่ก่อนคุณอาจจะเคยตามเขาก่อนขอโทษเขาก่อนเคยง้อเขาก่อนแต่ตอนนี้เป็นฝ่ายคุณที่พอและกับสิ่งที่ผ่านมาทำเท่าไหร่ที่เขาไม่เคยเห็นค่าในวันเนี้ยในวันที่เรานิ่งและเราหยุดเดินตามใครสักคนหนึ่งหรือเราเป็นฝ่ายที่กลับมาเข้มแข็งในตอนนี้มีคนที่จะเสียใจมีคนที่เสียดายมีคนที่อยากหวนคืนกลับมาปรับความเข้าใจ9เหรียญเป็นพลังงานไพ่ความสดใสความโสดสวยรวยรอในแบบคุณคุณเป็นคนที่มีความเป็นอิสระในตัวเองสูงคุณเป็นคนที่มีพร้อมทุกๆอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงินความหวังความฝันในอนาคตข้างหน้าของเราเราเป็นคนที่มีความมั่นใจสูงนะใน9เหรียญเนี่ยมีคนที่มีความรักความก้าวหน้านะมีพลังงานไพ่ The Hermit ชาวกันลัคนากันมีไพ่ของการแอบมองมีคนที่แอบมองคุณอยู่มีคนที่อยากพูดคุยกับคุณก็ได้นะหรือกะตอนเนี้ยมีคนที่กลัวคุณไม่ให้โอกาสกับสิ่งที่คุณเคยให้โอกาสกับเขาไม่รู้ต่อกี่ครั้งต่อกี่ครั้งแล้วก็ได้นะมีพลังงานไพ่ Eight of Cups เป็นพลังงานไพ่การเริ่มต้นมีคนที่อยากกลับมาเริ่มต้นแห่งความรักเขาอยากกลับมาพบเจอกับคุณเขาอยากกลับมารู้สึกเหมือนวันนั้นที่คุณกับเขาเคยมีด้วยกันวันแรกที่เราได้พบเจอกันวันที่เราเคยเอาใจใส่วันที่เราเคยดูแลวันที่เราเคยห่วงใยนะมีพลังงานไพ่6เหรียญการช่วยเหลือหรือการที่มีคนที่กลับเข้ามาขอความช่วยเหลือกับเราก็ได้นะหรือการที่ต่างฝ่ายต่างช่วยเหลือต่างฝ่ายต่างเกื้อกูลต่างฝ่ายต่างเกื้อหนุนก็ได้การเป็นผู้ให้และเป็นผู้ไม่ได้รับพอๆกัน Queen of Pentacles ราชินีถือเหรียญเป็นพลังงานไพ่ความนิ่งความมีเสน่ห์การกลับมานิ่งอยู่ในบัลลังก์ของเราก็ได้นะมีพลังงานไพ่การมองอนาคตในวันที่เราอยู่ด้วยเขากลับไม่เคยเห็นค่าในวันที่ห่างไกลกันหรือในวันที่คุณถอยมามีคนที่รู้แล้วว่าเขาขาดคุณไม่ได้ในตอนนี้ก็ได้นะเพราะมีพลังงานไพ่ Judgment มีคนที่อยากกลับมาแก้ไขแห่งผลแห่งการกระทำที่เขาทำไว้ The Fool เป็นพลังงานไพ่ในวันที่ไม่มีคุณเนี่ยเหมือนเขาอาจจะไม่มีความหวังไม่มีความฝันในอนาคตในวันข้างหน้าของเขาก็ได้เพราะกับคุณตอนที่อยู่กับคุณคุณกับเขาเคยมีความฝันเคยวาดหวังเคยวาดแบบแผนในอนาคตข้างหน้าด้วยกันไว้นะครับของพลังงานใน ปัจจุบันนะขอดูพลังงานไพ่ในแนวโน้ม ระหว่างคุณและเขานะครับ ขอไพ่แนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขา มีไพ่ของ10เหรียญเป็นพลังงานไพ่ความมั่นคงความมั่งคั่งทรัพย์สินเงินทองเงินเก็บเงินก้อนที่เพิ่มพูนของคุณมีคนที่แอบมองหรือการที่ในวันที่ไม่มีคุณเนี่ยมีคนที่เศร้าใจมีคนที่โหยหาก็ได้นะคิดถึงวันที่เราไม่ได้อยู่ด้วยกันนะมีพลังงานไพ่5เหรียญในวันที่ เราเดินตามใครสักคนหนึ่งในวันนั้นเขากลับไม่เคยหันกลับมาแคร์ไม่เคยหันกลับมามองในวันที่เราไม่ตามเขาแล้วในวันเนี้ยในวันที่เราเป็นฝ่ายที่นิ่งขึ้นในวันที่เราเริ่มต้นใหม่หรือการที่เราปลดปล่อยสิ่งใหม่ๆไปแล้วเราลืมเขาไปแล้วก็ได้นะในตอนนี้มีคนที่คิดถึงคุณหนักมากมันเหมือนเป็นฝ่ายเขาที่อยากกลับมาแก้ไขกับปมและปัญหากับสิ่งที่ผ่านมาของคุณก็ได้นะมันเหมือนกับการที่เขายังลืมคุณไม่ได้มีพลังงานไพ่การปิดบังการซ่อนเร้นความรู้สึกลึกๆของเขาไว้นะในตอนเนี้ยมันเหมือนภายนอกเขาอาจจะดูเข้มแข็งสดใสร่าเริงมีความสุขแต่ภายในเขามีความหงุดหงิดความว้าวุ่นความกังวลใจเหมือนปกปิดแห่งความรู้สึกเสียใจที่ ในวันนั้นที่เขาทำให้คุณเสียใจในวันนั้นที่เป็นฝ่ายเขาที่หันหลังให้กับคุณก็ได้นะมีพลังงานไพ่ King of Wands ราชาถือไม้เท้าเป็นพลังงานไพ่ความขยันความตั้งใจความ active นะเป็นพลังงานไพ่คนที่มีความที่เป็นตัวของตัวเองสูงก็ได้นะหรือการที่มีคนคนหนึ่งที่กลับเข้ามาทุ่มเทวนกลับหวนคืนในความรักในความสัมพันธ์ของคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ6ถ้วยเป็นพลังงานไพ่คนเก่าๆคนเดิมๆหวนคืนกลับหวนคืนมาในความรู้สึกที่กลับมาพบเจอคุณที่กลับมามองตาคุณที่กลับมาเข้าใจซึ่งกันและกันเขาอยากกลับมาเป็นครอบครัวคุณ The Emperor The Empress Knight of Cups มีคนที่คิดถึงคุณ มีคนที่คิดถึงวันที่คุณกับเขาเคยเป็นคู่ The Emperor The Empress มีพลังงานไพ่3ดาบมีคนที่เสียใจกับการกระทำหรือมีคนที่อยากกลับมาขอโทษแห่งการกระทำที่เขาทำไว้กับคุณนะมีพลังงานไพ่8เหรียญทุกสิ่งทุกอย่างการกระทำเป็นเครื่องพิสูจน์คนคนหนึ่งที่กลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ความพยายามความทุ่มเทนะมีพลังงานไพ่คู่เข้ามา Wheel of Fortune เนี่ยเหมือนวันเวลาโชคชะตาการเวลาหมุนวนให้คุณกับเขาได้กลับมาพบเจอมีคนที่อยากกลับมาเริ่มต้นมีคนที่อยากกลับมาเดินหน้ามีคนที่อยากร่วมทุกเส้นทางเดินที่มีคุณคอยเคียงข้างคนที่เคยเอาใจใส่คนที่เคยร่วมบุญร่วมกุศลกันมาก็ได้คนที่เคยอธิษฐานขอพรร่วมกันมาก็ได้คนที่เคยสัญญาร่วมกันมามีคนที่คิดถึงคุณ อยู่ในตอนนี้นะมีคนที่อยากกลับมาง้อขอคืนดีขอโอกาสให้กับเขาได้ แก้ไขในสิ่งที่เขาทำผิดพลาดไปได้หรือเปล่านะวันเวลาที่เป็นเครื่องพิสูจน์คนคนหนึ่งทุกวันเวลาเขาอยากพบเจอกับคุณในวันเวลาที่เป็นระหว่างคุณกับเขาเขาอยากพบเจอกับคุณในทุกๆวันเขาอยากทำเพื่อคุณเขาอยากทำให้ทุกวันที่มีคุณเป็นวันที่ดีที่สุดสำหรับเขานะครับขอดูพลังงานไพ่ใน สรุปและแนะนำให้กับชาวธาตุดินกันย์ พฤษภมังกรนะครับ มีไพ่ของ6เหรียญนะ อาจจะมีการที่เราดูว่ากับการกลับเข้ามาครั้งเนี้ยเป็นการที่เราเป็นฝ่าย ช่วยเหลือกันเกื้อกูลกันเกื้อหนุนกันก็ได้นะครอบครัวความเติมเต็มความเป็นอนาคตสำหรับบางท่านอาจจะเป็นครอบเป็นครัวกันแล้วมีลูกด้วยกันแล้วสำหรับบางท่านอาจจะมีการวางแบบแผนวางอนาคตวางเป้าหมายด้วยกันไว้นะครับ The Temperance ความผูกพันสายใหญ่ที่ผูกพันสายใหญ่ที่มันอาจจะเป็นการที่คุณกับเขายังตัดกันไม่ขาดนะมีพลังงานไพ่ Victory แห่งความสำเร็จการปิดกั้นการบล็อกการติดต่อการสื่อสารกันไป หรือเป็นฝ่ายเขาที่อยากให้คุณปลดบล็อกการมีกำแพงให้เขาได้ติดต่อให้เขาได้พูดคุยกับคุณนะครับมีพลังงานไพ่ Strength ชาวสิงห์ลัคนาสิงห์ความเข้มแข็งความแข็งแกร่งคุณเป็นคนที่ทำได้ด้วยตัวของคุณเองในทุกๆเรื่องในทุกๆด้านคุณเป็นคนที่ออกแบบชีวิตให้กับตัวของคุณเองนะมีพลังงานไพ่ The Hanged Man ความทุกข์ความเศร้าความเสียใจมีพลังงานไพ่ The Moon นะความคิดถึงความโหยหาในวันที่ยังลืมใครสักคนหนึ่งไม่ได้มันยังมีบาดแผลในความเจ็บที่ยังลืมใครสักคนหนึ่งไม่ได้ก็ได้ความมั่นคงมีพลังงานไพ่10ไม้เท้าความแบกภาระความรับผิดชอบชาวธาตุดินเนี่ยถ้ามีพลังงานไพ่10ไม้เท้าขึ้นมาเนี่ยคุณเป็นคนที่มีความรับผิดชอบในตัวเองสูงนะครับมีพลังงานไพ่ The Hermit มีพลังงานไพ่7ดาบ5เหรียญ Justice ความไม่ยุติธรรมความไม่เท่าเทียมกันหรือกฎที่เป็นพลังงานการที่คุณกับเขายังมีข้อตกลงคำผูกมัดคำผูกพันหรือคำมั่นคำสัญญาของคนคนหนึ่งที่กลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์กับคุณอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะมีพลังงานไพ่โอกาสแห่งการเริ่มต้นมีคนที่อยากปรับความเข้าใจมีคนที่อยากกลับมาสัญญากับคุณใหม่ขอโอกาสให้กับเขาได้กลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ได้หรือเปล่านะครับของชาวธาตุดินกันย์ พฤษภมังกรนะหมอโต๊ดก็ขอจบแค่นี้นะครับก็ขอฝากกดติดตามกด Subscribe กดเป็นกำลังใจช่องหมอโต๊ดกันด้วยนะครับก็ขอสวัสดีกับชาวธาตุดินทุกๆท่านนะครับ